เฮ้ย จารชนสีเขียวกลับมาแล้วพร้อมกับคาตานะโคโน่เหรอ กิจกรรมเป็นยังไงล่ะเนี่ย กิจกรรมหมุนหมุนหมุนแล้วก็ โอ้โห เกลือแน่นอนกูไม่เล่นดีกว่า ไหนดูซิ มันมีอะไรน่าสนใจบ้าง เฮ้ย เอาเรื่อง ลงเล่น เท่าไหร่วะ หกสิบนาทีเหรอ เฮ้ย ได้อยู่นะ ลงเล่นหกสิบนาทีแล้วก็รับ หกสิบนาทีเป็นบัตรสร้างห้องธรรมดาเหรอ อ๋อโอเค ล็อกอินก็ได้เป็นบัตรสร้างห้องโหมดสัตว์เลี้ยง เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย โอเคอยู่ ลดยกร้านรับสี่ปีเหรอ อ๋อ ลดราคาตัวละคร ลดราคาสัตว์เลี้ยงว่างั้น ในตัวละคร อ๋อ ลดราคาจริงด้วยแฮะ แล้วสัตว์เลี้ยงอ่ะ คู่หู คู่หู อ๋อ ลดราคา โอเค โอเค เข้าใจละ เข้าใจละ
ใครจะไปยกมือขึ้น
โอเคฮะ วันนี้ก็โหมดหมาป่าเดียวดายอีกแล้ว เป็นโรคอะไรกับโหมดนี้ไม่รู้นะฮะ มันได้เวลง่ายไง แบบจบเกม เกมจบไว้ด้วย แล้วก็ได้ทีละร้อยเลเวล ได้เวลง่ายมาก ชอบ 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 ชอบตอนนี้แหละ ชอบตรงที่เกมจบไวแล้วได้เวลเยอะ อ๋อ ไม่นะ เขาเล่นไฮไลท์กันเหรอ ขอโทษ น่าจะแอคทำไมเนี่ย เป็นไรชอบแอค ไปไหม แฟต แอคหนึ่งครับผม โอเค เขาใช้เป็นปืนอะไร สไนปะ เล่นสไนก็เดี๋ยวขอปุ่มนี้ออกก่อน เออ เพื่อความง่าย โอเค ถ้าใช้สไนก็ โอ้ ปิดทางสิรออะไร เขาจะเจาะก็ได้ เขาจะวิ่งมาทางนี้แต่แรกก็ได้นะ แต่เลือกที่จะเจาะงงเหมือนกัน อะไรของเขาวะ ถ้าใครจะดราม่าว่าแบบ ทำไมไม่เล่นปืนนัดเดียว เรื่องของกูครับ ปืนมีให้กูเล่นกูก็เล่นอ่ะ แตกหนึ่ง แต่สอง จะมาเก็บไฮไลท์ ก็ก็หาเก็บไป ถ้าห้องไหนเขาไม่ยอมเล่นไฮไลท์ด้วยก็อย่างงอแง มันเป็นโหมดสองวีสองมันไม่ใช่โหมดไฮไลท์สองวีสอง อ่ะโดนลัดไปนะ แตก เก็บเวลยาวๆ เวลเจ็ดสิบก็น่าจะ แบบทำอะไรก็ได้ละ เกือบโดนวิ่งหนึ่งตัวนะ โอ้เวกเตอร์ อย่างน้อยเขาไม่ซ้ำศพเรา แน่นอนครับปืนมันมีให้เล่นแล้วก็เล่นนะผม โดนวิ่งหนึ่งตัว เออโดนวิ่งแล้วรีบวางไอ้วอลก่อนเลย เดี๋ยวแล้วเพื่อนเราไปไหนอะ อ้าวเหลือกูคนเดียวเลย ชิบหาย เอาไม่เกิดซะงั้นอย่าไปทำเงี้ยใครนะทุกคน มันไม่ดีเลย แตกหนึ่ง อ้าวโดนเฟด ไปไหนของเขาวะ โอ้ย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  แตก มา สองคนเราก็สู้ไหว เราใส่กล้ามฟ้าบ้างนะ เอาใจคนชอบกล้ามฟ้า โหทีมเขามีครบเลยอ่ะ เอาแป๊บยาก่อน โอ้โห คนหนึ่งก็ไม่ได้เล่นเวกเตอร์ คนหนึ่งก็เล่นเวกเตอร์ <laughs> เราจะยิงยังไงเนี่ย เราสู้ไม่ได้ไง เขาเล่นออกหนึ่งคนน่ะ เราโดนลุมนะทุกคน ไปไหม แตกหนึ่ง แตกหนึ่งนะ แตกหนึ่ง แตกหนึ่งนะ ฮ่าฮ่า แชะแดงแดงฮ่าฮ่า ทำไมไม่เกิดเลยวะโอ้ ออกทำสตรีอะไรไม่รู้ รายงานได้ไหม ผมอยากรายงานมันไม่กดออกอ่ะ แป๊บปะ ขออีกตาขออีกตา หวังว่ารอบนี้คนนี้จะไม่กดออกนะมีของแรด้วย แม่งไม่กดออกยืน เอ เอฟ เค เลยว่างั้น ชิบหาย เฮ้ย แตกสอง โอ้ อย่าทำอย่างนี้กับใครนะทุกคน ดูดูดูเขาทำ อืม แตกหนึ่ง แตกสอง โอ้เพิ่งมาเนี่ย ถามจริงนี่กูเล่นแทบตายมึงเพิ่งมา เดี๋ยวสรุปมันจะเล่นปืนอะไรเนี่ย ใช่ไหม เออเจริญ เขาต้องแก้อะไรเนี่ย เออกูว่าแพ้ no อย่างน้อยก็เข้ามาเล่นแล้ว ผมเล่น เอ็ม พี ด้วยเลยแล้วกัน ฮะ โอ้โห ช่วยก็ไม่ช่วยเลยพี่น้อง ถามจริง เขาขึ้นแดงได้ไงเนี่ย เอาอีกแล้ว เบื่อครับ เบื่อครับ เล่นคนเดียวดีกว่าเยอะเลยนะ ว่าไหม เอาหน่อยเอาหน่อยอย่าบ่นอะไรเลย เขาก็ เล่นได้ละ อย่างน้อยก็ตัดกำลังได้ตัวหนึ่งอะ ไม่ใช่ว่าแบบตายแล้วแบบมามาเป็นไรโคนนี่ก็ไม่เอานะทุกคน เจอละ เหลือแปด เลือดเหลือแปดไอ้สัสคือเราเล่นแทบตายก่อนแล้วเขาค่อยโผล่มา โผล่มาเหมือนเหมือนไม่ค่อยช่วยเราอะไรเราเลยอะ ใช้เวกเตอร์สักอย่างนะ ดูดิ เหมือนมาปั่นอะ เออ โอเค อย่างน้อยก็ชนะได้แหละ โอเค ชนะไปเล่นเชือดอีก เออ เจริญ ไปไปไป เกมใหม่มา เกมใหม่มาทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แตกหนึ่ง กดค้างโน่หนึ่ง ต่อสิ ต่อสิ ตัวนี้อยู่ไหนอะ แตก ฝั่งเขา เอ เอฟ เค เหรอหรืออะไร เพื่อนเราได้คิวอย่างเดียวเลยวะ เพราะอย่างเดียว มาช่วยแล้ว แตก อ้าว แตกสองตัวเลย ไม่เล่นแล้วเหรอ เล่นหน่อยก็ได้ โอ้ เล่นเป็นเพื่อนเราหน่อย นี่ไง เล่นแล้วหนึ่งตัว โอ้โห หวงคิว โอเค จะเอาก็เอาครับ ไม่ ไม่แย่งก็ได้ครับ หวงคิวก็ไม่บอก ผมคิวก็ไม่บอก โอเค คลิปนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย นะฮะ โหมดนี้ก็อย่าลืมไปเล่นนะ ยังเล่นได้อีกเรื่อยๆ จุกรู